ป่าก็อยู่มุมเดิมนะตรงนั้นนะครับผมมาปีนั้นก็อยู่ตรงนั้น น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองที่ว่าเข้าไปกวน คนยิงปลาเขาก็รู้นะมาทำห้างยิงด้วย27สูตรหนูน่าได้ตัว มากที่สุด เดี๋ยววันนี้เราจะมาตื้อกัน อันนี้บอกก้อนเลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวเข้ามาเอาปลาที่นี่ไปหมด ถ้าได้ผมจะปล่อย ก็ สุขภาพร่างกายแล้วก็ฐานะ การเงินดีขึ้น ตากินตกปลามานะครับผมเที่ยวกันไหม ร่างกายก็ผอมลง เกี่ยวกับตกปลา หน้าอก หัวไหล่ก็ขยาย อุปกรณ์ก็พัฒนาแล้วครับผม จากจีแม็กก็กลายเป็น ออก้าแล้วครับผม หยอกหยอก ผมเอาอะไรของตัวแพงตัวละ1,600ตัวละ2,000มาใส่ ตัวละ500นะครับผม คือบอดี้มันดีเงา พอ แกะออกมาโอ้โหเข้าท่าก็เลย หมดจัดการโมเลยนะครับผม ไม่ใช่ลอกเดิมๆนะ ผ้าเบรกก็เปลี่ยนเป็น คาร์บอน ขออนุญาตเข้ามาต้องดู ตกได้ก็จะปล่อย พูดก็เหมือนกันจะได้นะครับผม โอ้โหอะไรวะเนี่ย สิ่งจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ผมว่าไม่ใช่สิ่งครับผม ใหญ่ใช่หรอ ทางใครทางมันเรื่องมันกลมอ่ะ ผมว่าไม่ใช่งูสิงอ่ะ ทางใครทางมันเด้อหัวเราะที่นี่ด้วยทางนี้เท่านี้แหละ หัวจะโมไปแล้ว เฮ้ย ถึงด้วยเนี่ย ยัง โอ้ยเหลือเฟือ โอ้โห เสี่ยวไหม โอ้โห ท่านผู้ชม ตกไปอ่ะ ตกลงไปเอาด้วย โอ้ยเสียดายมัน งานยางกระเทศ อุ้ยสายดีสายดี น่าจะปลาคู่ครับผม กาดก็ไม่แตกเจ็ดกาด นี่สายเต็มมือเลยเนี่ย ก็นะครับผมก็จะเอาช็อตตอนปลากัดมาให้ดูนะครับผมเปิดเหยื่อลงไปปุ๊บกัดปุ๊บแล้วมันคายนะเพราะว่าปลามันเคี้ยวนิดนึง แค่นิดเดียวเองนะครับผมประมาณนี้ โอ้โห โอ้โหเอาดูสิ โอ้โหเสียดาย